เป็น guest มารับรางวัลที่ทางงานมอบให้ แต่โดนปล่อยเบลอรางวัลที่แฟนคลับทุ่มโหวตไม่มีซีนรางวัลเดี่ยวแม้แต่นิดเดียว จะฉายจอหน่อยสักวิหนึ่งก็ยังดี รวมเงินโหวตกี่บาทดูเอาแล้วกัน แบบนี้จะให้เรียกว่าอะไรล่ะครับพี่ sansern chirapanda มีแต่รางวัลไทย Best Artist แล้วรางวัลอื่นล่ะ ให้แฟนคลับเสียเงินโหวตรางวัลเดี่ยวฟรีๆ แล้วยอดโหวตเจมีไนน์อ่ะสูงมาก คะแนน สองแสน กว่าคิดดูต้องใช้เงินเท่าไหร่ ยอดสรุปเงินจากบ้านแฟนคลับที่รวมกันไม่พอ ต้องบวกที่แฟนคลับต่างคนต่างโหวตอีก แย่มากแย่เกิน มันไม่ใช่การโหวตฟรีไง ถึงแม้ถ้าจะเป็นโหวตฟรีแฟนคลับก็ต้องเสียเวลาโหวต แล้วนี่คือเสียเงินโหวต เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา บิ้วกันพยายามแทบตาย สุดท้ายไม่มีรางวัล คืออะไร ไม่มี stage รวม ก็อตเซเว่น ที่ประกาศ เจมีไนน์โฟร์ทโหวตชนะไม่ได้รางวัล โฟร์อีฟโหวตชนะก็ไม่ได้รางวัล การจัดงานไร้ศักยภาพ มีข้อผิดพลาดมากมาย ควรมีจิตสำนึกแสดงความรับผิดชอบ ต่อผู้บริโภคที่เสียเงิน และความรู้สึกที่ประเมินค่าไม่ได้ โดยเร็วที่สุด sansern chirapanda